สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดรายได้ระดับหมื่นล้าน เปิดความรวย โน้ตวิเศษ ทายาทหมื่นล้าน ว่าที่เจ้าบ่าว แพทริเซีย กู๊ด หากเอ่ยชื่อโน้ตวิเศษ คงมีหลายคนที่รู้จักกับทายาทหมื่นล้าน ผู้ผลิตหลอดไฟเบอร์ต้นๆของเมืองไทย ว่าที่เจ้าบ่าวของนางเอกสาว แพทริเซีย กู๊ด น้อยคนนักจะรู้ว่าโน้ตวิเศษ มีธุรกิจส่วนตัวที่ปั้นมาด้วยตัวเขาเอง นั่นคือธุรกิจเครื่องดื่มสำหรับคนรักหุ่น สลิมดริงก์ และธุรกิจอาหารเสริมในแบรนด์ โนล่า ซูเปอร์ฟู้ด โดยบริษัท เอช ทู โฟร์ จำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีนายวิเศษ รังสีสิงห์พิพัฒน์ เป็นหนึ่งในคณะกรรมการ ดำเนินธุรกิจขายส่งเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และไม่มีแอลกอฮอล์ ปัจจุบันมีทุนจดทะเบียน ห้าสิบ ล้านบาท โดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รายได้ ยี่สิบสองล้านสี่แสนสองหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบสามจุดสามสี่ ขาดทุน สามสิบแปดล้านแปดแสนเก้าหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบจุดเจ็ดศูนย์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รายได้ หกสิบสามล้านสี่แสนเก้าหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหกเก้า ขาดทุน หนึ่งร้อยสิบหกล้านหกแสนสี่หมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสามสอง บริษัท โนล่าซูเปอร์ฟู้ด จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีนายวิเศษ รังสีสิงห์พิพัฒน์ เป็นกรรมการบริษัท ดำเนินธุรกิจซื้อขายผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ปัจจุบันมีทุนจดทะเบียน สี่สิบ ล้านบาท โดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รายได้ ห้าล้านสามแสนห้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้าจุดสองสาม กำไร สองแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รายได้ สี่ล้านสามหมื่นสามพันห้าร้อยสิบสามจุดเก้าสอง ขาดทุน สามแสนสองหมื่นสองร้อยหกสิบแปดจุดเก้าหก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายได้ สิบสองล้านสี่หมื่นสี่ร้อยสามสิบแปดจุดหนึ่งห้า ขาดทุน หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบแปดจุดสองศูนย์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้ สามสิบเอ็ดล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหกสาม กำไร สี่แสนสามร้อยแปดสิบสามจุดห้าหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้ สิบแปดล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดสองศูนย์ ขาดทุน สิบสามล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบเก้า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ